โยฮันเนิร์ด บราม โยฮันเนิร์ด บราม เป็นคีตกวีวิทยากรชาวเยอรมัน หลายคนยกย่องให้เขาในฐานะทายาททางดนตรีของลูดวิก ฟัน เบทโฮเฟน ซิมโฟนีบทแรกของเขาได้รับการยกย่องจากฮันส์ ฟอน บูโล หรือว่าเป็นซิมโฟนีบทที่ 10 ของเบทโฮเฟน บิดาของบรามเป็นนักเล่นดับเบิลเบสและยังเป็นครูดนตรีคนแรกของเขาอีกด้วย บรามได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถอันโดดเด่นเกินวัย สนใจเครื่องดนตรีทุกประเภท ครูดนตรีคนสำคัญของเขาได้แก่ แอดูอาร์ด มาร์คเซน ได้สอนเขาอย่างตั้งอกตั้งใจ ด้วยความหวังที่ว่าเขาจะกลายเป็นนักเปียโนเอกในอนาคต โดยได้สอนเทคนิคการเล่นของบัค โมซาร์ท และเบทโฮเฟน ซึ่งกลายเป็นที่จดจำของบรามไปโดยตลอด โดยไม่ได้ทำลายพรสวรรค์ทางการสร้างสรรค์ของศิษย์ความสามารถทางการเล่นเปียโนของเขา ทำให้เขาได้เป็นนักดนตรีอาชีพครั้งแรกที่ผับแห่งหนึ่งในนครฮัมบวร์ก ขอใส่จริตหน่อยค่ะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ตั้งแต่มีอายุเพียง 13 ปีค่ะ ในปีคศ 1853 บรามได้ออกตระเวนเปิดการแสดงกับเพื่อนนักไวโอลิน ชื่อว่าเอเดเรเมนี ซึ่งทำให้เขามีโอกาสได้พบกับนักไวโอลินชื่อดังแห่งยุคโรเซฟ โยอาคิม ผู้ซึ่งประทับใจฝีมือของบรามมาก และยังได้แนะนำให้เขาได้รู้จักกับฟรันซ์ ลิสต์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งชูมันกับภรรยาคาลา ชูมัน ซึ่งเขาได้สนิทสนมกันเป็นอย่างดี อิทธิพลของชูมันที่มีต่องานของบรามนั้นใหญ่หลวงนัก ในระหว่างปีคศ 1857 ถึงคศ 1859 เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะนักร้องประสานเสียงประจำวังของเจ้าชายแห่งเดตมอลต์ในช่วงเวลานี้เองเขาได้ประพันธ์เซเรเนตสำหรับวงดุริยางค์ขึ้นสองบท และคอนแชร์โตสำหรับเปียโนชิ้นแรก ในปีคศ 1862 เขาได้เดินทางกลับสู่นครเวียนนา ชื่อเสียงฐานะนักดนตรีของเขาเพิ่มขึ้น และได้รับการยกย่องให้เป็นทายาททางดนตรีของเบทโฮเฟน เพลงสวดเรเควียมของเขาเป็นเครื่องพิสูจน์คำกล่าวนั้นได้เป็นอย่างดี
เพื่อนๆรู้นะว่าง่วงนอนนะแต่ทนดูอีกสักแป๊บเลยใกล้จบแล้วจ้าทิกกี้
ในปีคศ 1876 บรามได้แต่งซิมโฟนีบทแรกจนสำเร็จ ได้รับการขนานนามว่าเป็นซิมโฟนีบทที่ 10 ของเบทโฮเฟน ตามคำกล่าวของบูโล จากนั้นก็มีงานประพันธ์สำคัญสำหรับวงดุริยางค์ตามมาจำนวนมาก ซิมโฟนีอีกสามบท คอนแชร์โตสำหรับไวโอลิน และคอนแชร์โตหมายเลข 2สำหรับเปียโน จนกระทั่งถึงผลงานเอกในช่วงบั้นปลายชีวิต นั่นก็คือบทเพลงสำหรับเคลริเนต งานของบรามได้รับอิทธิพลหลากหลายโดดเด่นด้วยศาสตร์แห่งเคาน์เตอร์พอยต์และโพลิโฟนี ด้วยความงดงามของบทเพลงประพันธ์อยู่ในรูปแบบคลาสสิกที่ถูกต้อง แต่งแต้มด้วยความถวิลหาของยุคโรแมนติก แต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สีสันทางด้านดนตรีอันบรรเจิด ท่วงทำนองที่สร้างสรรค์ และจังหวะทำให้ประหลาดใจด้วยการสอดแทรกประสานกัน เป็นผลงานส่วนตัวของบรามที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ซึ่งเราอาจนึกว่าจะเข้าใจยากเมื่อได้ยิน แต่เราก็จะเข้าถึงได้ และขาดไม่ได้ในที่สุด นับเป็นหนึ่งในคีตกวีคนสำคัญของประวัติศาสตร์ดนตรีตะวันตก ศพของโยฮันเนส บรามถูกฝังไว้ที่สุสานแห่งนครเวียนนา ในส่วนของนักดนตรีคนสำคัญผู้ล่วงลับ ผลงานสำหรับวงดุริยางค์ เซเรเนตโอปุส 11 และโอปุส 16 ซิมโฟนีหมายเลข 1 ในบันไดเสียง เอไมเนอร์ โอปุส 68 และดังตัวอย่างที่กล่าวขึ้นบนสไลด์ค่ะ ตัวอย่างผลงานคอนแชร์โต คอนแชร์โตสำหรับเปียโนหมายเลข 1 โอปุส 15 คอนแชร์โตสำหรับเปียโนหมายเลข 2 โอปุสที่ 83 และตัวอย่างด้านล่างที่กล่าวขึ้นค่ะ ผลงานแชมเบอร์มิวสิก ผลงานของแชมเบอร์มิวสิก ยกตัวอย่างเช่น ควินเต็ตสำหรับเครื่องสายหมายเลข 2 โอปุสที่ 111 และตัวอย่างด้านล่างค่ะ ผลงานดนตรีขับร้อง ยกตัวอย่างเช่น เพลงขับร้องสี่บท โอปุสที่ 121 บรามได้แต่งเพลงบรรเลงเปียโนไว้เพียง 12 ชิ้น จากแคตตาล็อกผลงานทั้งหมดรวมกว่า 122 ชิ้น และเพลงอื่นๆ ค่ะ